สวัสดีครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้าร่วมกิจกรรมดีๆ ในการส่งกำลังใจให้กับผู้ที่ประสบปัญหาในเรื่องของโควิดในเวลานี้ครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับ ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในโครงการนี้ เพื่อจัดทำเป็น YouTube ไม่ถนัดร้องไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ผมมีเวลาให้ 7 วินาทีนะครับ ที่จะฝากกำลังใจส่งต่อให้ วิธีการไม่ยากนะครับ เปิดกล้องไม่ต้องสวมแมสนะครับ แล้วพูดเลย ส่งกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เป็น 7 วินาทีที่จะอยู่ในความทรงจำดีๆของพวกเรา ถ้าพร้อมแล้วผมจะให้สัญญาณนะครับ 1 2 3 ไปครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ขอให้ทุกคนสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้เสมอนะคะ Lelawadee ณ ชุมพรค่ะ จากบ้านกีตาร์มิวสิกนะ สู้ๆนะคะ
พูดได้ดีเลยครับ ขอให้คุณประสบความสุขความสบายใจ
ขอบคุณมาก
ห่างไกลโรคภัยต่างๆ ตลอดไปครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งนะครับ